อยู่ ตอนนี้ผมก็เรียกว่าเก่งโหดในระดับ เอ้ยทำไมมันไม่ถึงทำไมมันไม่ถึง เอ้ย มันต้องกระโดดนั่นนี่หว่าลืมไหม ถ้าไม่กระโดดมันก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าไม่กระโดดมันก็จะสั้นๆหน่อย หนึ่งสอง บูยา ย่า ถึงไหม นี่กว่าจะถึงกว่าจะรู้เคล็ดลับว่าต้องถึงยังไง โอเคซึ่งเรามีเจ้าทั้งหมดที่สามตัว ที่อ่อนแอ เรียกว่าอ่อนแอก็ไม่ใช่เรียกว่าแข็งแกร่งก็ไม่ได้ เอ่อสามพันผมมีห้าพันแล้วนะ ทำไมมันซื้อไม่ได้อะ ห้าพันอันนี้ ไม่ได้ ไอ้แค่นี้ ขอแมวเอาได้แมวได้ไหมอยากได้แมวมากแมวเออแมว เยี่ยมยอด ขอบคุณสำหรับแมว ไป โอเคตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นไก่กุ๊กกุ๊กพอไก่กุ๊กกุ๊กเรา up level แล้ว ลูกเจี๊ยบเรามีพลังมากขึ้นแล้ว เอ้ยย่าเอาไปไหนวะน่ะ เปลี่ยนตัวละครผมก็ไปไกลเกิน ตอนนี้เราต้องชนะให้ได้เราต้องเป็นระดับที่หนึ่งเราต้องไปเข้าเกมแข่งขัน แล้วเราก็ต้องทำอะไรอีกมากมายเยอะแยะละ เอิ่มสลับตัวกันแล้วอ่ะ นี่นี่ไม่เอาแล้วกันนะปิดไปเลย เออ ไปตอนนี้แหละถึงเวลา ชิงอันดับ อันดับหนึ่งไม่เชื่อแน่นอนว่าผมทำอะไรได้ เรียกว่าไปขายทีนึงเรียกว่า โอ้ยตายก่อนตายก่อนเพราะว่าเราซื้อแบบอะไรไม่ได้เลย ในเกมมันนะพูดจริงเราเราซื้ออะไรไม่ได้ อย่างเช่นของห้าพันเราซื้อ คุณไม่ได้ อะไร คุณไม่ได้เล่น ทำต่อไป อันนั้นพอเข้าใจได้อะอันเนี้ย คุณไม่ได้ อะไร ที่ ยอลี คุณไม่ได้เล่นอ๋ออ๋อทำไมไม่ให้ทำไมไม่ให้ ไอ้ผมอ่านดู โอ้โห ขนาดหันพลิกทางอันผมยังทำได้ท่านผู้ชม ไปต่อมาเออ อะไรวะเนี่ย ไม่แข่งขันดีกว่า เราจะไม่แข่งขัน เรากระโดดไม่ถึงถึงเราจะมีพลังแปดพันก็จริง แต่เราทำไม่ได้ ง่ายเห็นไหมเห็นไหมการกระโดดเรามันแบบ ไปลุยตอนนี้เราต้องไต่อันดับแรงอันดับที่หนึ่งให้ได้ซึ่งเราไม่รู้อันดับที่หนึ่งโหดแค่ไหน แต่ผมว่างงอยู่ดีทำไมพี่ผมมีแบบสองพันพลังสองพัน เร็วกว่าผมเยอะ เออกระโดดสูงกว่าผมเยอะ ทำไมผมที่มีพลังเก้าพันเกือบ เกือบจะล้านแล้ว ทำไมพลังการกระโดดหรือพลังการวิ่งมันน้อยกว่าและช้ากว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แรกเราสามารถจับตัว ตัวสัตว์ที่เราเอาเอาเลี้ยงยัง นี่ไงสุ่มตรงไข่ นี่ห้าพันนี่ อันนี้เราก็ยังซื้ออัน อันนี้ซื้อเอาแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเราซื้อไม่ได้ กดยังไงมันก็ไม่ซื้อ คือเหมือนแบบ เราต้องได้ อันนี้เราก็ซื้อไม่ได้ อันแรกตอนที่เราซื้อได้ ไม่งั้นผมจะมีสัตว์เลี้ยงเหรอ แต่ลูกแมปนี้มันมีปัญหาอะไรไง ไม่ก็เรายังไม่ผ่านด่านตรงนั้น ตรงนั้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นประตูแต่ละประตูไว้ที่ถูกล็อกอยู่ เราต้องทำไม่ได้ถ้าเราทำไม่ได้ คลิปนี้มันก็จะน่าเบื่อสำหรับท่านผู้ชมไปเลย เอ้ยแต่ ทุกคนก็รู้เราไม่มีตังค์เติมเงินแล้ว แล้วโลกชุดไปกับการซื้อชุด เราไปยังไงก็ไปไม่ได้อยู่ดี จะเดินเข้าไปที่โชว์ เจ๊กระโดดสูงก็กระโดดสูงกด space bar อีกรอบเออระหว่างอังกดกระโดดอันนั้นอันมันจะช่วยไอ้กระโดดสูงขึ้น ไป เพื่อนชอบตัดหน้าเราได้บ่อยๆ ฉะนั้นระวังตัวให้ดี เอาใช่ดีกว่า ตานี้หนูขอเล่นแบบทำไมอ่ะ โอเค เราต้องทำได้ เราเชื่อในฝีมือของตัวเองครั้งแรกที่ไม่ใช่มีคนแบบผ่านแบบฟบฟบฟบเลยนะมีคนที่โหดกว่าเราอยู่บางคน ด่านนี้มันดูไกลแฮะ ด่านนี้ คือมันยากนิดหน่อยเพราะว่าเรากระโดดไม่ค่อยที่จะสูง ถ้าเราไม่มี ความเร็วมาก พอนะ เราจะกระโดดไม่ค่อยสูงเลยกระโดดอีกครั้ง ถ้าเราไม่กระโดดอีกครั้งเอาแล้วคนที่เห็นยืนนิ่งๆนั่นคุณก็รู้ สเต็กไก่พริกไทยดำ สเต็กไก่พริกไทยดำอ่านผิดเป็นสเต็กไก่พริกไทยดำ เอาสูงเกิน ไปอวกาศแล้วนะ ไปอวกาศแล้วนะ จะวิ่งแบบเดอะแมทริกแล้วไงตลอด พลังมันเยอะเกินไปแล้วอ่ะทำไม่ได้ มันพุ่งเยอะแล้วแรงมาก ซึ่งเราซื้อได้คือเกือบหมดแล้ว แต่เราก็งงอยู่ดีมันติดติดขัดขัดอะไร ที่ทำให้เราซื้อไข่ไม่ได้ อันนี้ อันนี้ลองดู กดคลิกสิ เราเดินกลับมาช้าโอ้ อ๋อเขาจะแลกกับพลังที่จะเพิ่มไวขึ้น หรือว่าเยี่ยมยอด